ไม่แน่ใจว่ามันต่อเชื่อมกับ หูฟังหรือยังนะครับ เพราะว่าไปคิดโทรศัพท์จะแฮงนิดนึง จะไปแวะดื่มกาแฟ ซื้อกาแฟไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเข้า เอ่อ เคแบงก์ เอส ซี บี หรือแม้กระทั่ง True Money เข้าไม่ได้เลยอ่ะไม่เป็นไรว่ากันไปตามสถานการณ์ ก็หวังว่าเสียงมันจะเข้านะ ไม่ว่าจะเข้าทางหูฟัง หรือว่าจะเข้าทางไหนนะครับ อาจจะเสียงไม่ดีนิดนึงก็เดี๋ยวผมพยายามจะใกล้ๆแล้วกันโอเคนะคุณจ่าอายุสวัสดิ์ ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ความสำคัญของวันปีชงนะครับโอเค มาขยายความพอมีวันปีชงแล้วมันไม่ใช่มันก็ส่วนหนึ่งก็เอามาจากร้อนแรงของ คุณแพรรี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อของ X หรือ Twitter ด้วยครับที่เขาพูดกันแต่ว่ามันก็มีส่วนอื่นเข้ามาประกอบหลายเรื่องด้วยเดี๋ยวเรามาเรามาว่ากันดีกว่าว่ามีแนวความคิดยังไงในการแบ่งปันเรื่องนี้ในเรื่องความสำคัญของวันปีชงนะครับก็เริ่มมาจากเรื่องความสำคัญก่อนความสำคัญเนี่ยเราก็คงจะ มีกันค่อนข้างบ่อยในหนึ่งปีนะครับที่ผ่านมาก็วันปีใหม่เดี๋ยวจะถึงนี้ก็น่าจะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็วันตรุษจีนและที่สำคัญเลยวันตรุษจีนที่พูดถึงเกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องนี้นะครับคราวนี้ไอ้วันสำคัญความสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายจิตใจอะไรก็แล้วแต่มันเป็นความสำคัญที่เราใส่ใจนะแล้วเราก็พยายามจะคิดว่าไอ้ความสำคัญเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นมากับตัวเราแล้วก็คนใกล้ชิดและคนที่เรารักได้ นะอันนี้ขยายมาอีกทีหนึ่ง ของวันปีชงตัวนี้เจาะมาในเรื่องวันปีชงนิดนึงที่เขามีประเด็นพูดคุยกันนะวันปีชง เชื่อว่าไม่ต้องอธิบายว่ามันคือยังไงนะมันก็เป็นศาสตร์จีนชนิดหนึ่งที่เชื่อในเรื่องโหราศาสตร์เชื่อในเรื่องของดวงดาวต่างๆที่โคจรในแต่ละปีว่ามันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่เท่ากัน แล้วมันก็จะมีผลกระทบกับคนที่เกิดมาในณสัตว์ที่แตกต่างนะครับเอาประมาณนี้นะพูดง่ายๆว่าถ้าคำว่าปีชงมันคืออาจจะไม่ดีกับบางกลุ่มคนหรือบางคนที่เกิดณสัตว์นั้นคราวนี้พอมันมีศาสตร์นี้ขึ้นมามันก็เกิดเป็นความเชื่อเกิดเป็นความ ห่วงใยเกิดเป็นความอะไรต่างๆมากมายถ้าคนที่ไม่ชงก็แล้วไปรอดไอ้คนที่ชงมันเหมือนกับว่ามันไม่ดีต้องแก้ไข คนนี้แก้ไขยังไงก็มีวิธีการของซินแสมากมายที่บอกไม่ว่าจะแก้ด้วยวัตถุสิ่งของ หรือจะแก้ด้วยการทำจิตใจหรือจะแก้ด้วยไปนู่นไปนี่ไปอะไรก็แล้วแต่ นะฮะมันก็เกิดเป็นความเชื่อคราวนี้ย้ำอีกครั้งว่าไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ว่ามันไม่มีไม่ได้หมายความว่าผมเชื่อนะฮะหมายความว่าเราทำความเข้าใจกับมันมากกว่าว่าพอมันสิ่งเกิดความเชื่อขึ้นมาเราจะอยู่กับมันยังไง บางทีเราไม่ได้เชื่อแต่คนข้างๆเชื่อมันมีผลกระทบ ถึงกันนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราไปคัดค้านมันจะเกิดความไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์แบ่งปันแล้วก็ขอผนวกรวมไปกับเรื่องอื่นๆด้วยที่เกี่ยวกับโซเชียลเมื่อวานที่รับฟังมามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องตรงกันกับวันปีชงอย่างเดียวแต่มันจะเกี่ยวข้องกับคำว่าความสำคัญของวัน นะฮะอาจจะเป็นไม่ใช่วันปีชงอาจจะเป็นวันนี้วันไหนหรือปัจจุบันหรือในยุคโลกาภิวัตน์หรือในยุคเจนอัลต้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาพูดกันนะครับว่าเมื่อวานอย่างเช่นที่ผมนึกได้ก็ดูของ Standard ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าเป็นแฟนคลับทุกรายการเลยแล้วก็ฟังดูอะไรที่มีประโยชน์เราเก็บอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ใช่เราก็ อาจจะรู้แต่เราไม่ต้องเอามาทำต่อหรือว่าใส่ใจก็ได้ประมาณนี้เนาะโอเค Standard พูดเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองนะครับและเขาก็บอกว่าช่างง่ายได้อาจจะมีแค่ สามสี่ ข้อก็คือออกกำลังกายการกินดีการนอนการรักษาอารมณ์เหมือนกับที่ผมพูดเคยคุยว่าเราผมการดูแลของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ออกมาพูดนะมีสี่อของผมก็คือมีอะไรมีอากาศ มีอาหาร มีอารมณ์ แล้วก็มีออกกำลังกายคล้ายๆกันมันเป็นสิ่งที่ง่ายฟังแล้วดูง่ายนะแต่การทำยากการออกกำลังกายก็ยากนะทำยังไงให้ออกสม่ำเสมอการกินอะไร หรืออาหารที่ดีคำว่าดีของเราไม่เท่ากันนะมันไม่ได้หมายความว่าอาหารแพงแล้วจะดีหรืออากาศที่ดีก็หายากยิ่งช่วงนี้มี พี เอ็ม ฟุ้งกระจายแล้วก็มีกฎหมายใหม่ที่เขาคุยกันในสภาจะจบยังไงแล้วก็ทำให้มันรวดเร็วได้ยังไงยังไม่รู้ แล้วก็ยากน่าจะที่สุดแล้วคืออารมณ์ที่เราจะควบคุมอารมณ์ยังไงให้มันอยู่เป็นค่ากลางได้ดีพอสมควรให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี อันนี้ก็คือรายการหนึ่งที่มันบอกกับความสำคัญกับในปัจจุบันอีกรายการหนึ่งก็น่าจะเป็น รายการที่คุณป๊อป มา สัมภาษณ์ รายการแบร์ไตคุณหนุ่ยพงษ์สดนะครับทั้งสองรายการที่ผมก็ดูนะโอเคเขาก็พูดเขาก็บอกว่าไหนลองบอกนวัตกรรมปัจจุบันและปัจจุบันที่สำคัญ ที่จะเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนชีวิตหรือว่าอะไรที่ทำให้มันดีขึ้นเขาก็บอกมาสามอย่างอย่างแรกก็คืออินเทอร์เน็ตที่เรามีใช้กันอยู่โอเคตรงนี้เรามีสบายสมาร์ทโฟนซึ่งเราก็ มีแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่สเปคแล้วแต่อะไรก็ถือว่ามีนะที่จะมาย่นย่อการทำงานของเราและสุดท้ายที่ตอนนี้กำลังพูดถึงก็คือ เอ ไอ เขาพยายามจะบอกว่าให้ดูความสามารถของ เอ ไอ นำมาสนับสนุนงานของเราให้มากขึ้นพอเราดูสามอย่างนี้เราก็เป็นไปได้ที่เราจะใช้แค่นี้คนธรรมดาก็อาจจะสามารถ ดัดแปลงตัวนี้เอามาสนับสนุนการใช้งานของเรานี่ก็คือเป็นความสำคัญของวันที่ดีวันนี้ อีกรายการหนึ่งก็เป็นรายการที่สัมภาษณ์ ป๊อกนี่ สัญญาณมันจะหักขาดหายไม่เป็นไรก็คือถ้ามันหยุดหายไปก็ก็อาจจะจบเลยนะครับ ขออนุญาตรายการสุดท้ายและการที่จะพูดเป็นความสำเร็จของโค้ชครูนะฮะของโมสโอ๊ตปาโมชที่คุณพอเขาสัมภาษณ์วันนี้เขา รู้สึกว่าเวิร์กพอยต์จะมาซื้อ มามีหุ้นส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อย กว่าล้าน แล้วเขาก็เล่าถึงความทุกข์ยากความลำบากที่กว่าจะเขามาเป็นวันนี้ แนวความคิดอะไรต่างๆ ก็คือสรุปรวมคือทุกคนที่ออกมาเล่าก็บอกถึงความสำคัญในวันที่ผ่านมา แล้วก็วันสำคัญในวันที่เราจะต้องเดินต่อไปให้ดี และก็ทำปัจจุบันให้ดี สุดท้ายก็อยากจะให้เราทำวันนี้ให้ดี แล้วก็ทำความเข้าใจกับโลกยุคนี้ แล้วก็มันจะเดินต่อไป ว่าเราจะอยู่ยังไงให้มันสุขสบาย ไม่ได้ไขว่คว้าอะไรจนมากเกินไป แล้วก็ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับจะชงหรือไม่ชง ใส่ใจได้ เข้าใจมันได้ แต่เราอย่าหมดทั้งงานนะครับเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ก็ยังวุ่นวายอยู่กับฟิลเตอร์อยู่พอสมควร